คอยื่นแขนสั่นท็อปป่วยหนักเสียบุคลิก เผยว่ายังคงต้องรักษาด้วยการฝังเข็มยืดเส้น ซึ่งต้องทำอย่างต่อเนื่องโดยอาการตอนนี้แขนขวายังสั่นจนเห็นได้ชัด ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าจะหายขาดเมื่อไหร่ ส่วนอาการบาดเจ็บที่ต้นคอ อาจต้องใช้เวลาการรักษาถึง 8 เดือน ยอมรับว่ากระทบกับการใช้ชีวิตในตอนนี้มาก เพราะไม่สามารถออกกำลังกายปั่นจักรยาน หรือวิ่งได้ทำให้รู้สึกห่อเหี่ยวมากในแต่ละวัน รวมถึงบุคลิกภาพก็เสียด้วย กลายเป็นคนคอยื่นบ่าทั้งสองข้างไม่เท่ากัน เนื่องจากกล้ามเนื้อถูกใช้งานหนักไม่เท่ากัน เช่นเดียวกับการทำงานยังไม่สามารถอุ้มนางเอกหรือเล่นฉากบูได้ จับปืนก็ไม่ได้ เพราะแขนสั่น ยังต้องใช้สแตนด์อินช่วยอยู่รวมถึงรูปร่างก็อ้วนขึ้นด้วย เพราะขาดการออกกำลังกาย พยายามดูแลตัวเองอย่างดีเพื่อหลีกเลี่ยงการผ่าตัด ซึ่งตอนที่การใช้งานของร่างกายไม่เต็มที่หนุ่มท็อปจึงกลายมาเป็นสายบุญหันหน้าเข้าวัด สร้างพระประธานหอระฆังเข้าวัดทุกเดือน จนถึงขั้นเคยคิดว่าอยากโกนหัวบวชเมื่อทุกอย่างพร้อมและสามารถตัดทางโลกได้แล้ว แม้คุณแม่จะไม่เห็นด้วย แต่ก็ยังรู้สึกอยากบวช ตั้งใจบวชปฏิบัติธรรมในพื้นที่วัดป่า แต่จะเมื่อไหร่ยังไม่ขอระบุเวลา รอแค่พร้อมทุกอย่างก็บวช ทำให้ตอนนี้เรื่องความรักกับสาวๆ ไม่ได้คิดถึงเลย หากอยากมีคนคุยก็คุยกับพระ ระบายปัญหากับพระ เหงาพระก็ช่วยให้หายเหงาได้ ไม่จำเป็นต้องมีสาวมาดูแลหัวใจ